อ่า
ขอโอกาสครับ เออเศรษฐีในสมัยพุทธกาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับในสมัยนี้คือไม่ติดฝุ่นกันเลยใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่
นะ
แล้ว
ประมาณนั้น
สงสัยอยู่ข้อนึงครับทำไม ในสมัยพุทธกาลอะแลปล่อยง่ายกว่านะตอนนี้ ซึ่งเทียบกับตอนเนี้ย ยิ่งมีเท่าไหร่ยิ่งกอบโกย คือบางทีถึงขั้นแบบเดือดร้อนชาวบ้าน ปาณาติบาตก็ยอมอะครับ
อืม นะ
แต่พอตัดภาพไปคนจนกลับยิ่งยึด ยิ่งปล่อยยาก
นี่แหละพระศาสดาถึงให้ฝึกให้ทานไง เพราะให้ทานเป็นการเพื่อละความตระหนี่ เป็นเพราะเรามีความตระหนี่เราจึงมีความหวงแหน และความตระหนี่นี่มันเดินหน้าตลอดนะ เพราะตระหนี่เกิดมาจากตัณหา ตัณหาไม่มีจบ ตัณหาเนี่ย ให้โยมได้อะไรพอใจ เดี๋ยวโยมก็อยากได้มากขึ้น มากขึ้นอีก มากขึ้นไม่มีจบเลย อืม ได้มาอันอันนี้อ่ะกะว่าจะพอละพอได้มาจริง ขออีกหน่อยนะ <laughs> ขออีกหน่อย แถมตลอดเลย ให้เราสังเกตตัวเองเถอะ ตัณหานี่ไม่จบ นะ ถ้าตามตัณหาไปเรื่อยๆ เรียบร้อยเลย เราก็ ต้องผ่านคติห้าเนี่ยไปอย่างไม่จบเหมือนกัน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นพระองค์ก็เลยฝึกให้ละความตระหนี่ พอละความตระหนี่ก็มีการจำแนกแจกทาน พอจำแนกแจกทานเนี่ยนี่เขาละเราละได้แค่ส่วนรูปนะเนี่ยจำแนกทานเนี่ยแค่รูปนะ แต่ถ้าทานที่ปราณีตขึ้นไปต้องละอารมณ์ด้วยนะ โยมต้องให้ทานในอารมณ์ เช่นอภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทานเห็นไหม เนี่ยอารมณ์แค่นี้ละได้ไหมให้ทานเขาได้ไหม โอ้ให้ไม่ได้นะ อภัยทาน เก็บไว้ก่อนเอาพยาพยาบาทไปแทนแล้วกัน <laughs> อย่างเงี้ยใช่ไหมเออ อย่างเงี้ยเราก็ต้องให้อ่ะต้องรู้จักให้อืม พระองค์บอกเป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยนะ และทานพวกนี้มีในอะไร ก็คือศีลห้านะให้ทานชีวิตไม่มีประมาณคือศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องไปวิ่งปล่อยโคปล่อยปลาปล่อยนกโอ้โห ปล่อยทั้งร้อยปีจะได้ถึงล้านตัวไหมเนี่ย นะ แต่รักษาศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียวพระองค์บอกว่าเป็นการให้ชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เห็นไหมโอ้โหนับไม่ได้เลย แค่เราไม่ฆ่าสัตว์ นะ พอแล้วคุ้มแล้วอืม ให้ทานทรัพย์ไม่มีประมาณ รักษาศีลข้อที่สองไม่ขโมย แค่นั้นเองใช่ไหม เนี่ยพระองค์จึงบอกศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศ ใครอยากให้ทานดีๆเนี่ยรักษาศีลห้าเป๊ะๆเลยเนี่ย แล้วการให้ทานเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์การรักษาศีลจึงเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ด้วยไง เห็นไหม เราให้ทานด้วยทรัพย์ก็ได้โภคทรัพย์ผู้ให้ของที่เลิศย่อมได้ของที่เลิศ แต่เลิศกว่ารักษาศีลก็เลิศกว่าอีกอืมเห็นไหม เนี่ยมีเป็นระดับระดับไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วถ้าให้โภคทรัพย์เนี่ยก็ต้องมีอีกว่าผู้รับผู้ให้ บริสุทธิ์สองฝ่าย หรือไม่บริสุทธิ์ทั้งคู่ หรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่าย นะ หรือผู้รับเป็นใคร สัตว์ ปุถุชนทุศีลปุถุชนมีศีลอริยะ ขึ้นไปถึงทานที่ถึงแล้วในสงฆ์อืมเห็นนะโอ้โหจำแนก ละเอียดยิบมากเลยอ่ะใช่ไหม อ่าแล้วทั้งหมดก็ยังมาถูกรวมที่การวางจิตนะ ได้อานิสงส์มากวางจิตผิดก็ยังไปนรกต่อ <laughs> หลังจากรับอานิสงส์ตรงนั้นแล้วใช่ไหม เทวดาจาตุมหาราชิกะตายไปก็ยังเป็นอาคามี ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ก็ต้องมาลงที่วางจิตถูกอีกคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน คือไม่หวงแหนให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยากอืมเนี่ย ก็ไม่ง่ายนะ นี่เรื่องทานอย่างเดียวยังโอ้โหปราณีตแบบละเอียดอ่อนใช่ไหม พระองค์จึงบอกว่า ปาริจาริยานุตตริยะนะ ในทานแบบอื่นเนี่ยมันเป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้าน มันไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน พระองค์ก็ให้มาทั้งชาติทั้งชีวิตแล้ว พวกเราก็ให้มาทั้งชีวิตทั้งชาติแล้ว พระองค์จึงให้เน้นว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยที่เหลือเนี่ยต้องนิพพานนะถ้านิพพานเนี่ยปาริจาริยานุตตริยะดีกว่า คือให้ทานที่เป็นอริยะ เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน นะ เนี่ยบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคต บำรุงอย่างอื่นพระองค์บอกมีอยู่เราไม่ได้กล่าวว่าไม่มี นะแต่เป็นของปุถุชนเขาทำกันก็ปล่อยเข้าไป นะเรากำลังจะมุ่งมรรคผลนิพพานแล้วนะ เชิญต่อ
เออแล้วในส่วนของคนจนก็คือมัน มีตัวตัณหาใช่ไหมครับ
นั้นคนจนคนรวยเนี่ยมีเหมือนกันหมด มีความผูกพันเหมือนกันนะนะจะว่าคนจนเนี่ยอย่างพระศาสดาบอกใช่ไหม ทรัพย์ก็น้อยเมียก็ไม่สวย นะ แต่ละไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมเอออย่างเงี้ย ไม่มีอะไร ซึ่งคนมองเนี่ยโอ้ยมันน่าจะละได้นะมันไม่มีอะไรเลยแต่ก็ละไม่ได้นั่นแหละเครื่องผูกอันเหนียวแน่น อ่า
ขอโอกาสครับอาจารย์
อ่า
เอ่อเรื่องของการให้ทานครับ ถ้าเราจะตั้งจิตให้ถูกคือละความตระหนี่ใช่ไหมครับ คือไม่มีจิตผูกพันในผล หรือมุ่งการสั่งสม
อืม อืม
ทีนี้ในแง่ในแง่มุมของการให้ทานนะทานของคนดีคือเล็งเห็นผลแล้วจึงให้ ใช่ไหมครับเราจะพิจารณาให้แตกต่างกันยังไงครับ
อืม
เรื่องนี้
ก็ก็เนี่ยแหละก็คือ เอ่อ <coughs> การเล็งเห็นผล ว่าผลของการให้ทานแบบนี้เป็นไปเพื่อนิพพาน แต่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าหวังผลในทาน นะ แต่เล็งเห็นผล ว่าการให้ทานเนี่ย ต้องวางจิตแบบนี้แบบนี้ จึงจะเป็นไปพร้อมเพื่อการปล่อยวางมันมันจะเฉือนกันนิดหนึ่งนะ อืม
ไม่ไม่ได้หมายความว่าเราสมมุติว่าเราซื้อของมาให้ ถวายพระสงฆ์ เช่นเราซื้อไม้กวาดมาแล้วเราเล็งเห็นผลว่าพระสงฆ์จะได้ไปใช้กวาดวัดไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืมอืม
คำว่าเล็งเห็นผลไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ นะครับ
ก็ อย่างนั้นด้วยแต่ตื้นไปนิดนึงอ่ะ
อืมแต่ให้ลึกขึ้นไปก็คือว่าเล็งเห็นว่าตั้งจิตให้ถูกต้องแล้วก็จะได้นิพพานในอนาคต
อืม ใช่ ใช่ใช่
ขอบคุณครับอาจารย์
พระศาสดาเคยถามในหมู่ภิกขุนะ มีใครสงสัยอะไรไหม ไม่มีเลย อืม ทุกคนนั่งเงียบกันหมด พระองค์บอกว่า ในหมู่คนพวกนี้แย่สุดคือโสดาบัน โอ้โห <laughs> อันนี้สงเสริมได้ คนที่ขยันถามผิวพรรณจะผ่องใส มีผิวงาม นะอ่าผิวเนื้อละเอียดสีผิวดุจทอง นี่นะต้องการในที่สงเชิญถาม <laughs> สำหรับคนจนอยากสมปรารถนา โปรดฟังทางนี้ นะนะ อันนี้พระสูตรนี้พระศาสดาก็ตรัสไว้ <coughs> อันนี้โดยเป็นพระสูตรโดยสังเขป <coughs> ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ แต่หาได้ยากในโลก ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง ขอโภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เรา โดยทางธรรม สอง ขอยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยญาติและมิตรสหาย สาม ขอเราจงเป็น ขอเราจงมีชีวิตอยู่นานรักษาอายุให้ยั่งยืน <coughs> สี่ เมื่อตายแล้วขอเราจงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าบดี ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อให้ได้ธรรมะสี่ประการ อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ หาได้ยากในโลกเหล่านั้น ธรรมะสี่ประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาสัมปทา สอง ความถึงพร้อมด้วยศีล ศีลสัมปทา สาม ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค จาคะสัมปทา สี่ ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาสัมปทา นะ อันนี้คือธรรมสี่ประการที่จะให้ได้ ธรรมสี่ประการเหมือนกันที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก นะ โภคทรัพย์จะเกิดแก่เราโดยธรรมโภคทรัพย์ จะเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยมันก็มีทั้งโดยธรรมและไม่ใช่โดยธรรม แต่อันนี้จะเกิดโดยธรรม นะ ยศก็จะเฟื่องฟูแก่เราพร้อมด้วยมิตรสหายด้วย บางคนมียศแต่ไม่มีมิตรสหาย อืม นะ เราจะได้หมด ได้ยศด้วยพร้อมทั้งมิตรสหาย นะ ขอเราจงมีชีวิตยืนนาน ถ้าเรา เฟื่องฟูด้วยยศโภคทรัพย์แต่อายุสั้น แหมเสพยังไม่ทั่วถึงเลย ไปซะแล้วใช่ไหม อายุต้องยืนด้วย นะ ตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หมด อายุขัยไปแล้วก็ได้เข้าสุคติโลกสวรรค์ก็ยังดี เห็นไหม สี่ข้อเนี้ยน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ ต้องสร้างอะไรสร้างสี่ประการ ศรัทธาศีลจาคะปัญญา นะ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยจะมีเพิ่มสุตตะไปอีกหนึ่งอัน ศรัทธาศีลแล้วก็สุตตะแทรกกลางจาคะแล้วก็ปัญญา อันนี้ก็เหตุสมปรารถนาอีกเช่นกัน นะ สมัยก่อนเวลาเราจะต้องการความปรารถนาให้สมปรารถนา นะนอกจากเราขยันในการงานอาชีพแล้วใช่ไหม อ่าอย่างเวลา เราจะถ่ายหนังเราก็นอกจากทุกคนจะต้องซ้อมดารงดาราอะไรก็ต้องบวงสรวง บ่น นะ ก็ไม่ต้องละ อ่ามาสร้างเหตุปัจจัยสี่ประการนี้แทน เราจะสอบเข้าที่ไหน นอกจากเราเตรียมตัวกันดีเต็มที่แล้วก็ไม่พอเราก็ต้องบ่นแถมกันพลาดเผื่อเหนียวเอาไว้อ่าใช่ไหม เราก็ไม่ต้องละ เราก็โยนทิ้งไป นะ เราออกรถมานะเมาก็ไม่เมาแล้ว ไม่ดื่มเหล้า อ่าง่วงก็ไม่ขับแล้ว แต่ก็ยังกลัวพลาดเจิมซะหน่อยนะ อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องเจิมนะรถก็ไม่เลอะ อย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม นี่ถ้าเรามีความฉลาดในธรรมะของอริยะ นะ ได้เห็นอริยะ ฉลาดในธรรมอริยะ ได้ฝึกในธรรมอริยะ ได้เห็นสัพบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษได้ฝึกในธรรมของสัพบุรุษ เราก็จะได้สิ่งเหล่านี้กลับไป ศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่ใครชี้ไปที่ตถาคต แปลกไหม ศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่เชื่อการตรัสรู้ตถาคตอย่างเดียวเท่านั้นอ่าในมุมนี้นะในพระสูตรนี้นะเฉพาะในพระสูตรนี้ อ่า เพราะการเชื่อการตรัสรู้ตถาคตจะทำให้เชื่อคำสอนตถาคต และจะทำให้รู้ว่าพระธรรมนั้นต้องออกจากปากตถาคต นะและจะ ศรัทธาและเชื่อพระสงฆ์แบบถูกต้อง ว่าสงฆ์สาวกนั้นนั้นต้องปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ตถาคตได้บัญญัติ อย่างนี้ เชื่อตถาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเดียวถูกตามมาหมดเลย ดังนั้นการ ศรัทธาสัมปทาการเชื่อตถาคตต้องมาก่อนอันดับแรก นะดังนั้นข้อแรกต้องมีก่อน ข้ออื่นเนี่ย <coughs> ศีลจาคะปัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเว้นการบังเกิดขึ้นของตถาคตแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเลย มันจะไม่เป็นไปพร้อมพื้นนิพพานเลยมันจะไม่ใช่สัจจะไม่ใช่ความมันเกิดมาจากศรัทธาตัวแรกก่อนเลย นะ วันนี้ก็เลยแจกหนังสือเรื่องทาน อ่า นี่เราก็แจกหนังสือเรื่องทาน <coughs> โยมให้ทานมาทั้งชีวิตแล้วให้ถูกต้องอย่าง ให้ถูกอย่าง นะถ้ายังไม่ถูกเอาไปอ่านนะ เอาไปอ่านก่อนว่าให้ทานถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง ให้ทานแล้วได้นิพพานเนี่ยทำยังไง อ่าใช่ไหม และทานน่ะก็ไม่ใช่ว่ากับบรรพชิตเท่านั้นนะ โยมให้ทานกับ สัตว์กับอะไรต่ออะไรเนี่ย ต้องวางจิตถูกต้องหมดน่ะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไป ให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้ นะให้เพราะรักให้เพราะโกรธก็ตามให้เพราะนั่นโน่นนี่ นะ เหตุในการให้ทานมีหลายอย่างหลายแบบ วางจิตให้ถูกอย่างเดียว ถ้าวางจิตถูกไปนิพพานได้ นะความตระหนี่จะหมดไป นะ แง่มุมการให้ทานที่เป็นไปเพื่อนิพพานเนี่ย มีขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีการบังเกิดขึ้นของตถาคต ดังนั้นเป็นธรรมดาเลยเมื่อโยมอ่านเรื่องทานแล้วพระองค์ให้ละความตระหนี่โยมก็จะงงว่าแล้วละยังไงวะ อ่า ไม่เคยเจอมาทั้งชีวิต โยมก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆค่อยๆพิจารณาแล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรอื่นๆว่าตระหนี่มันเกิดจากอะไรอ๋อจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่ตระหนี่แล้วมันจะมีอาการยังไง มีอาการหวงกั้นพอหวงแล้วมีอะไรเกิดต่อมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจะเกิดขึ้น ใช่ไหม นี่เราก็หยิบมาใคร่ครวญแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ละความตนีมันเป็นยังไง ก็คือไม่หวง นะพระองค์ก็มีการขยายความในพระสูตรอื่นๆให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ ความต่างกันของผู้ให้กับผู้ไม่ให้ ส่งผลไหมสุมาณาก็ถามพระศาสดา พระศาสดาบอกส่งผล ส่งผลแม้กับ เทวดา ส่งผลแม้ไปเกิดในมนุษย์ ส่งผลแม้กับการเป็นบรรพชิต นักบวช นะ แต่ถึงวิมุตติแล้วไม่ส่งแล้ว เสมอกันหมด นะ เทวดาผู้ให้ย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ นะ ยศศักดิ์อะไรทุกอย่างเหนือกว่าหมด นะมนุษย์ผู้เคยให้ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่เคยให้ ด้วยยศศักดิ์สารพัดอย่างที่มากกว่า นะ ดีกว่าหมดบรรพชิตก็เช่นเดียวกัน ส่งผลหมดเลย นะดังนั้นผู้ให้กับผู้ไม่ให้มีความต่างกัน พระองค์ผู้มีมหากรรมวิภังค์ ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด นะ และถ้าเราต้องการนิพพานวางจิตถูกต้องเท่านั้นเอง ง่ายที่สุดเลย ทุกครั้งที่มีการให้การเสียสละการแบ่งปัน วางจิตให้ถูก นะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมะพื้นฐานเบาๆแล้วได้ความเป็นโสดาบันด้วย โยมละความตระหนี่เป็นมลทินบวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว บุคคลนี้เป็นโสดาบันเป็นทานที่เป็นพระสูตรที่ให้ไว้กับช่างไม้ เห็นไหม ช่างไม้ชาวบ้านธรรมดา อาจจะศีลยังไม่บริบูรณ์อะไรเท่าไหร่ จะบอกให้เขารักษาศีลอาจจะยากนิดหนึ่ง ก็ เขาคงจะพอมีแบ่งปันก็ ให้พระองค์ก็ให้ธรรมะในเรื่องทาน แล้วก็บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเชื่อตถาคตนะ อืม นี่ใช่เชื่อตถาคต ระวังพระสูตรที่มักจะมีคน บอกว่าพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เชื่อพระพุทธเจ้า นะ คำนี้มันมีอยู่ แต่มันเป็นหัวข้อ ที่เป็นคำแต่งใหม่เขียนขึ้น นะ ซึ่งเป็นการสรุปเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาก็ไม่ได้ ไม่ได้ระบุอย่างนั้น นะ เนื้อหาเนี่ยระบุถึง พระสารีบุตรเนี่ยได้ธรรมะแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าถึงถามสารีบุตร ว่าอันเนี้ยเธอต้องเชื่อพระพุทธเจ้าไหม บอกอ๋อไม่ต้องเชื่อเพราะว่าข้าพระองค์เนี่ยรู้เองเห็นเอง แต่ก่อนจะมาได้ธรรมะเนี่ยต้องเชื่อหรือเปล่า มันต้องผ่านการเชื่อมาแล้ว มันมาเล่นเอาคำนี้แล้วมา มายกเป็นหัวข้อเป็นประเด็นซึ่งพระสารีบุตรไม่ได้พูดอย่างนี้โดยตรง นะอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาโยม อ่านพระไตรปิฎกไปอ่านเองหรือไปฟังเข้ามาเนี่ย ช่วยตรวจสอบด้วยนะดีๆอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับนี่ครับประเด็น
หรือเหมือนธรรมะที่ที่สอนกับภิกขุทั้งหลายบอกโอ้ยนี่สอนกับภิกขุเท่านั้นไม่ใช่ ธรรมะแบบฆราวาสก็ต้องฝากไว้กับภิกขุเพราะภิกขุจะช่วยจำมาสอน ถ้าฝากไว้กับฆราวาสธรรมะฆราวาสฝากไว้กับฆราวาสก็หมดแค่หนึ่งชั่วคนก็หมด ฆราวาสจะไปเผยแผ่อะไรใคร ได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอ่า นั้น เราใช้ได้นะเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันบอกภิกขุให้สำรวมอินทรีย์เราก็สำรวมอินทรีย์ได้ ไม่ใช่ภิกขุสำรวมอินทรีย์ได้อย่างเดียว นะ ดังนั้นการมีจาคะเนี่ย อีกแง่มุมหนึ่ง อย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับ น่านี่ ไปอ่านซะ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  ถ้าเกิดความรู้สึกนี้เป็นมานะขึ้นมาเลยนะเห็นไหม อ่า เขาให้เพราะเขาต้องการบุญ นะต้องการละความตระหนี่ นะอ่า อันเป็นมลทิน อย่าไปเกิดความรู้สึกว่าฉันให้เธอรับ ปุ๊บมานะเกิดขึ้น พอฉันให้เธอรับแล้ว เธอไม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่ะมันมีฉันมีเธอมีนั่นมีโน่นนี่ขึ้นมาทันทีเลยมีอะไรตามมาอีกเยอะแยะเลย อ่าเศร้าหมองเป็นทานที่เศร้าหมองละ อืม ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ